สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 2 นะครับสำหรับทริปคาราวานความมันนะครับ MotoGP ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ พานาวารารีสอร์ทนะครับที่เขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะเดินทางไปที่ ครัวคุณต้อนะครับ ร้านครูต้อ แล้วก็เสร็จจากครูต้อก็จะเดินทางกลับกรุงเทพไปที่ร้านอาหารแถวเกษตรนวมินทร์นะครับ เพื่อไปร่วมเชียร์นะครับศึก MotoGP ในวันนี้สำหรับคาราวานที่จะเดินทางกันในช่วงเช้านี้ก็นี่เลยครับอยู่ด้านหลังผมนะครับ ซึ่งก็โอ้โหเมื่อวานสนุกสนานกันมากนี่นะครับ สวยมากนะดูคติคันนี้สวยมากๆ แล้วก็อันนี้สแกมเบิลนะครับ อันนี้ก็ V4 นะครับ โอ้โห แหม <laughs> ก็ขี่ตามเข้าไปก็ขี่กันไปเรื่อยๆครับ สนุกดี ส่วนฝั่งนี้นี่ก็นี่ Africa Twin นะครับ ก็มีแต่แบบ สูบ V 4 สูบมานะครับ ของผม 2 สูบมาคนเดียว แต่ก็สนุกดีครับ ขี่ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับ ก่อนจะเดินทางไปที่ครัว ร้านอาหารครัวคุณต้อนะครับ ครูต้อนะ พูดผิดอะไรเนี่ย เมื่อคืนเมามากเลย เมารถ นี่ก็มีสายหมอบมากับผมเหมือนกันนะ น้องแหลม มาจากฉะเชิงเทรา ขี่แบบหมอบๆกันมาเลย ก็เริ่มติดเครื่องกันแล้วครับ เดี๋ยว จะออกเดินทางกันแล้วครับ นี่อยากให้ดูคันนี้มากเลยสวยมาก ผมแม่งโคตรชอบเลย อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ Multistrada Multistrada อันนี้จะออกกันเลยเหรอ หรือยังไง หรือว่ารอก่อน
เครื่องเฉยๆรอบผมมันจะตื้อมันต้องอุณหภูมิ60ไม่งั้นมันจะอื้อ
อ๋อ วอร์มเครื่อง รถพี่คงไม่ต้องวอร์มเครื่องหรอก เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนขึ้น <laughs> จอดนิ่งไม่ได้ นี่ หญิงหนึ่งเดียว ในทริปครั้งนี้นะครับ ขี่มาเองเลย MT-09
หัวใหญ่ต้องไปตรวจผ่านด่านตรวจวัดท่ออีก
สี่จังหวะเขาบอกว่าต้องวอร์มเครื่องไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันไม่ทัน GS ใหญ่มากเลยนะพี่เนาะ
สวยใหญ่
GS 1,200
วิ่งดีขับนิ่ง
โอ้ ทั้งสวยทั้งใหญ่
บิดตามมือ
ราคาเท่าไหร่นะป๋าคันนี้
อันนี้มือสอง630,000
630,000
นี่ขนาดมือสองนะ
ถ้ามือหนึ่งก็
เป็นล้าน
ล้านนิดๆปี2018
ล้านต้นๆเนาะ โอ้สวยมากเลยอะ สายลุยสายลุย
ใช้ดีครับ
ใช้ดี
ใช้ดีขี่สนุก
กินน้ำมันไหม
น้ำมันถ้าไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตกประมาณเกือบ20กิโลลิตร
20 โลลิตร
มันเป็นตัววัด
วัดโวลต์เหรอ
อากาศแบตเอาแบต เสียแล้วถ้าแบตเต็มจะเป็นสีเขียว
อืม
เมื่
แหม
เสียเฉพาะก่อนเคยซื้ออันนี้นะตัว
Africa Twin อีกคัน คันนี้ tricolor นะครับ สวยมาก
ปัจจุบันนี้
สายลุยของแท้ อยากมีรถแบบนี้ไว้ขี่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขี่ไปไหนนะครับ เพราะว่าเราก็
มันก็จะชาร์จได้ด้วยเพราะซื้อ
ไม่ค่อยได้ออกเดินทางไปไหนนะครับ สาย touring รถสวยมาก จะลักษณะสไตล์มันก็จะคล้ายๆกับตัว GS นะ ใหญ่เหมือนกันแต่ว่า GS ใหญ่กว่าเยอะเลย อันนี้ผมว่า Africa Twin นี่ก็ใหญ่แล้วนะ
นี่นะอ๋อ
นี่ดูคติคันนี้ ว้าว ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่เลยแหละนะครับ ตัวใหญ่เลยแหละ
ตกตัวมันเกือบ 6,000 บาทเพราะมันชาร์จรถยนต์ได้ด้วย
โอ้ใหญ่มาก ผมว่า GS ใหญ่แล้วนะ อันนี้ใหญ่กว่า GS อีกนะ
เราซื้อตัวชาร์จอะ เราก็ต่อสายแล้วก็ทำขั้ว ทำขั้วแล้วก็
มีปี๊บมีอะไรด้วยนะ สายลุยเดินทางกันแบบสบายๆนะครับ ขี่กับรถพวกนี้แต่ว่ารถผมเองก็ต้องอาศัยเข็น แต่ว่าอย่างที่บอกรถพวกนี้มุดไม่ได้นะครับ แต่ว่า อย่าเจอทางตรงแล้วกันตามไม่ทันแน่นอน แต่ถ้าแบบรถติดๆนี่สบายครับ เพราะว่าเขาต้องรอจังหวะที่แบบจะแทรกเข้า โอเค เตรียมพร้อมกันแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ คุณต้อนะครับ ร้านคุณต้อแล้วก็ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากกันวันนี้ร่วมลุ้นเชียร์นะครับ MotoGP อันนี้ก็เป็นทีม ของทางดูคตินะครับ ก็เป็นมาเชลนะครับ ที่จะนำทางตลอดเส้นทางนะครับ เพื่อ ไปที่ ครัวคุณต้อแล้วก็ไปที่เกษตรนวมินทร์นะครับ ก็ใช้ดูคติครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นงานของจริง ๆ แล้วมันเป็นงานของดูคตินะครับ แล้วก็ลีโอ จัดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมเองก็ ในฐานะที่เป็นผู้โชคดีนะครับ ที่ร่วม กิจกรรมของลีโอก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทางลีโอด้วย แล้วก็ ขอขอบคุณทีมงานมาแชลพนักงานทีม staff ทุกท่านเลย ประทับใจมากทริปนี้ต้องบอกว่าสนุกมาก เดี๋ยวยังไงไปสนุกต่อที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ